สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกคุณเป็นใครคะมานั่งหยิ่งในรถฉันเป็นอะไรกันคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Pantipa .a
พันธิพาเอพันธิพาเอ
Pantipa.a Pantipa.a
หยก
Pantipa.a
หยก
ทุกคนวันนี้ก็ตอนนี้นะคะ ช่อง Pantipa.a นะคะ ได้ขยายองค์กรและมีพนักงานเพิ่มแล้
เย้
เย้
ว น้องสองคนนี้นะคะ จะมาฝึกงานเป็นผู้ช่วยและเป็นผู้จัดการปุ้ยในอนาคตนั่นเองจ้า
อ่าลอดลอด
แนะนำตัวหน่อย
จริง ค่ะต้องเปิดตัวด้วยแว่น สวัสดีค่ะ
เยอะแล้ว มึงแย่งเวลากูไปหลายนาทีแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค ได้แม่สวัสดีค่ะเอเชียค่ะ
สวัสดีค่ะตามค่ะ
เอ
เอ
ไอ้
ย
อเราไปถอดแว่นอะยังไง
มาแล้ว
เป็นใครอะไรยังไง
อันนี้คือรู้จักกับพี่รักซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่ปุ้ยอะไรอย่างงี้เคยร่วมงานกับพี่รักอะไรอย่างงี้แล้วพี่รักก็เลยเหมือนแบบแนะนำให้แบบไปสมัครเป็นผู้จัดการพี่ปุ้ยใช่ประมาณนี้และเอเชียยังไงคะ
ของหนูคือแบบได้ยังไงก่อนเพราะ <laughs> ก็คือแบบว่าคือหนูเห็นว่ารับสมัครอยู่ว่าแบบอยากได้ผู้ช่วยเพิ่มหนูก็เลยแบบว่าทักไปอะไรเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวส่งวิดีโอมาเลยนะเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งวันที่หนูถ่ายอ่ะก็คือแบบหนูเนี่ยตึงอ่ะ
กูก็งงเหมือนกันเนี่ย
Pantipa.A Pantipa.A หนู
เต้นใส่กล้องส่งคลิปมา
เออ เออ เออแบบ
เอาเลย
เอาเลยเอาตรงเต้นมานั่นแหละแต่เอามาทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
ปกติ แต่ว่าหลังจากนี้จะเก่งขึ้นนะคะ
จริงค่ะ
กูสาธุ
ถูกทุกคนคะมีหลักฐานแล้วนะคะเดี๋ยวอีก1 เดือนเรามาดูคลิปนี้กันค่ะ
วันนี้ก็มีคำถามให้กับน้องใหม่ทั้งสองคนนะคะทั้งแตมแล้วก็เอเชียว่าคิดว่าเป้าหมายหรือ goal ในการทำงานกับพี่อะคืออะไรและต้องทำได้นะถ้าพูดมาต้องทำได้ด้วย
อือหือ คือตั้งแต่สมัครมาแล้วอะพอรู้ว่าแบบต้องเป็นผู้ช่วยผู้จัดการผมว่าตั้งอย่างแรกของตัวเองคือหนูต้องเป็นแบบพลัง support อะ นึกปะ
ผู้ช่วยผู้จัดการหนูต้องเป็นพลัง support
ทำไมอะถูกไหมอะ
แต่มึงอะ
ช่วยกูได้เยอะเลย
แม่อันนี้คือ goal
มึงไม่มียังไม่อันนี้คือ goal ใช่ไหมแต่
คือโก
ใช่
ตอนนี้คือยังไม่เพิ่มอะไร
ใช่มันจะได้มี
ยัง
story ไงถ้าแบบมาถึงเก่งแล้วต่อไปเก่งมันไม่มี
เออ
story นะ
เออถ้าทำได้เลยกูไม่ challenge ไง
มา
แปลง
ใช
แล้วไง
ร่าง
่
ต่อ
ก็คือคิดว่า
มีพลัง support
พอเริ่มต้นหนูไม่ได้เก่งไงหนูเลยคิด
อืม
หนูไม่มีอะไรเลย
ว่าอันน่ะ หนูไม่มีอะไรเลย
อ่ะ
<laughs> หนูคิดว่า
ร้องไห้แล้วนะ
ต่อไปก็คือคิดว่าจะเก่งขึ้นแล้วก็แบบ support พี่ๆได้ดีกว่านี้
อืม
ตัว main ของพี่ไป
อ่ะ ส่วนตัวตอนแรกที่พี่ปุ้ยแบบทักมาตอนแรกคิดเลยเวลาส่วนตัวเอ้ยหายแน่นอนอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแบบมากๆที่แบบเราเคยแบบอยากสมัครเป็นผู้จัดการแบบครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่ว่าเคยไปสมัครแล้วไม่ได้อะไรอย่างงี้แล้วก็ส่วนตัวด้วยความที่เรียนจบมางานสายตรงอ่ะมันจะเป็น HR อะไรอย่างงี้ซึ่งมันเป็นงานเอกสารคือเราอ่ะไม่ชอบแบบนั้นเลยเรารู้สึกว่าเราทำเกี่ยวกับในวงการบันเทิงหรือว่าทำคอนเทนต์ทำแบบ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบค่อนข้างที่จะแบบเป็นตัวเราแบบ work กับเรามากอะไรอย่างงี้นะ
แล้วหัวใจคือ
หัวใจคือ
กูฟังมาหมดเนี่ยเหมือนแนะนำประวัติส่วนตัว
เอองงเหมือนกันนะงงเหมือนกันนะหัวใจคือให้แม่เหนื่อยน้อยที่สุดค่ะแล้วก็ดูแลแม่เนาะใช่ไหมเออ
อืม อืม
ต้องไปหันมาทางหนู
อืม
ดูแลแม่
แล้วนี่คืออยากจะบอกว่าแบบหนูมาทำงานนี่เป็นวันที่สองเนาะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มึงลาไง
เพราะว่าทำวันหนึ่งแล้วก็ลา5 วันค่ะ
เออ
และไงกู
แล้ว อ่ะแล้วไงต่ออาจจะพูดอะไรพูด
ปวดหัวไม่อยากเล่าให้คนอื่นฟังอะว่าแบบจริงๆแล้วพี่ปุ้ยไม่ได้เป็นแบบคนแรงเหมือนในที่เราเห็นกันอะเออขอบคุณที่แบบเอ็นดูอะว่าแบบว่าไม่มีใครเขาจะแบบอะอย่างแม่ก็ระดับหนึ่งแล้วลูกปะจะมารับเด็กแบบเพิ่งจบอะไรเงี้ยมาเป็นแบบผู้ช่วยผู้จัดการอะไรเงี้ย
อืม เออ เออก็เนี่ย ถือว่าเป็นข้อผิดพลาด
แม่
ในชีวิตที่เราต้องเรียนรู้ เออ
เออ
จริงในเมื่อเห็นความตั้งใจของน้องๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะมีรางวัลให้น้องนะคะรอ
โบนัสโบนัสโบนัส
โบนัส
โบนัสอะไรยังไม่ได้ทำงานเลยอะ
<laughs>
เอองงไหมเดี๋ยววันนี้จะพาน้องๆไปปรับลุคอะไรใดๆนิดนึงให้สมฐานะ
เออ เออ
เออ จะไปเป็นลูกคุณ
เออ
เออเดี๋ยวรู้
ลูกคุณครู
เดี๋ยว <laughs>
ไอ้
ไปดูกันจ้ะ
เฮ้ย
ใส่แว่นด้วย
ใส่แว่นด้วยเหรอไม่อุ้ยหนูอุ้ยเอาแว่นไว้หนู
เอาชิเอาอีกเอาอีกเอาอีกแล้วเก็บไว้นะช็อตเนี้ย
อยู่นี่
เก็บไว้นะ แบบเนี้ยเลียว
อ่ะถอดแล้ว1 2 3ใส่ ในที่สุดก็ถึงแล้ว เย้
ไม่พร้อมกันนะ
เอาใหม่เอาใหม่ และตอนนี้เราก็อยู่ที่นิกาโอะสตูดิโอนั่นเองนะคะ นี่ ยิ่งใหญ่อลังการตะการตาดาวร้านดวงมง อะไรดีอะเอาช่วยกันมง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 
เอาม้วนไป
มานี่ก็คือวันนี้ปุ้ยจะพาน้องๆผู้จัดการและเด็กๆฝึกงานทุกคนนะคะมาเปลี่ยนโฉมด้วยการทำผมทำทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนั่นเองปุ้ยก็เลยอยู่ที่นิกาโอะสตูดิโอก็คือที่ทำผมของเราในวันนี้จะบอกว่าที่นี่นะคะปกตินะคะไม่เปิดให้ลูกค้าเข้ามาทำที่นี่นะคะแต่ว่าเราเป็น VIP
มองมาหนึ่งตรงนี้เลย
แต่เราเป็น HIV ไม่ใช่
เฮ้ย
เราเลยได้มาที่นี่นะคะเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ที่จะเป็นคนทำผมให้ทั้งเกมแล้วก็เอเชียเราเห็นความเป็นมืออาชีพของเขาเราเห็นผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วนะคะวันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้กับปุ้ยปุ้ยเลยอยากทำผมด้วยเลยเดี๋ยวเราจะไปปรึกษาเขาว่าสภาพเส้นผมของเราทำสีอะไรได้บ้างทำยังไงผมถึงจะไม่เสียเราไปปรึกษาท่านอาจารย์ข้างในกันเลยดีกว่าไปค่ะ ไปค่ะ มาเอาที่ลาค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว สวัสดีครับคุณปุ้มปุ้ยครับ
อันนี้ก็คืออาจารย์เอกนะคะคนที่จะมาดูแลเรื่องเส้นผมของเรา
ครับ ใช่ครับผม
อาจารย์เอกคือผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นขนมากว่ากี่ปีคะ
เส้นผมครับ
อ๋อ เส้นผม
<laughs> มียิงใช้มุกด้วยนะ ครับผมของเราเนี่ยเป็นสถาบันที่มีมานานแล้วนะครับผมตัวผมเองเนี่ยอยู่ในวงการประมาณสัก20กว่าปีผมได้ยินชื่อคุณปุ้มปุ้ยบ่อยวันนี้ได้เจอตัวจริง
ได้ยินชื่อเสียใช่ไหมคะ
เสียงครับชื่อดีครับก็วันนี้ก็สวยจริงๆนะครับสมคำล่ำลือนะครับ
อ๋อ เอ้ยขอบคุณค่ะ หนูมีแฟนแล้วค่ะ เออ
อ้าวเหรอครับ
ไป เดี๋ยววันนี้จะขอมาปรึกษาอาจารย์เอกนิดนึงเรื่องการทำผมของปุ้ยคือปุ้ยอะเคยทำสีมาแล้วซึ่ง
<laughs> ได้ครับ เห็นจากสภาพแล้วครับสีเสียใช้ได้เลยนะครับครั้งล่าสุดทำมาเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว
อ๋อครับผม
วันนี้คืออยากจะทำให้มันแบบไม่ทอง อยากให้มันดูแบบลูกคุณหนู ดูแบบดูแพง
อ
ผมืดูแบบธรรมชาติและสุขภาพดีอะ
ม โอ้โหได้เลยครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเชิญด้านในเพื่อไปเช็คสภาพผมกันนิดนึง
โอ้ได้เลย โอเค ค่ะ
เชิญครับด้านนี้ครับ
คือปกติอะปุ้ยอะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำสีผมเท่าไหร่ก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นคนผมอยากโศกตัวปุ้ยเองก็จะแบบจะเก็บผมไว้ยืดเท่านั้นนะคะให้ผมมันตรงเราก็เบื่อเนาะเราก็เลยเลิกยืดผมแล้วเราก็แบบพอมาทำสีปุ๊บอะเสียเลย
ครับ เป็นธรรมดาครับการเล่นกับเคมีนะครับนานๆเข้าเนี่ยการสะสมตรงบริเวณส่วนปลายไปเรื่อยๆเนี่ยปลายมันก็จะแห้งเกิดอาการเสียแล้วก็ผมเราเป็นผมที่ค่อนข้างจะเส้นเล็กแล้วก็มีการฟอกไฮไลท์มาบ้างเป็นธรรมดาที่ตรงปลายเนี่ยจะอ่อนแอนะครับเวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนในการดูแลอย่างของ
ใช่ใช่
Nigao เราก็จะมีการดูแลเบื้องต้นก่อนวันนี้ผมอยากจะแนะนำคุณปุ้มปุ้ยทำตัวหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งของ Nigao เรานะครับ
ค่ะคืออะไรคะ
ตัวนี้คือเราจะเรียกตัวนี้ว่า Guardian นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสภาพผมมันเป็นเคราตินชนิดหนึ่ง
อันนี้คือ อ๋อ
เพราะเส้นผมของคนเราเนี่ยครับโดยตัวสภาพมันเองเนี่ยมันจะมีความเป็นเคราตินอยู่แล้วแต่เมื่อเราทำเคมีบ่อยๆนั้นเราจะ
เคราตินก็จะหายไป
หายไปตัวนี้เป็นการเติม
เติมเคราตินให้กับผมเฮ้ยดี่มากเคราตินอะปุ้ยเคยได้ยินชื่อนี้แต่เขาบอกว่ามันมีราคาที่แบบสูงสูงมากๆคือถ้าแบบสมมุติความยาวผมประมาณปุ้ยอย่างเงี้ยการเติมเคราตินอย่างเงี้ยหมื่น
ใช ใช่ใช่ใช่ แพงมากใช่ไหมครับใช่ เป็นหมื่นนะ
up ค่ะ
หมื่นอัพครับ
20,000 up เลยเพราะผมยาว
ครับ แต่ด้วยตัวนี้เราผลิตมาเพื่อให้คนที่มีสภาพเส้นผมอย่างคุณปุ้มปุ้ยที่ว่าผ่านมาหลายๆครั้งเนาะ
ผ่านมาหลายครั้ง <laughs> ผ่านมาหลาย
ใช้ในราคา ผ่านเคมีครับผ่านเคมีมาหลายๆครั้งนะครับเป็นการที่จะเติมในราคาที่ถูกลงไม่ต้องไปทำแพงๆนะครับแล้วสามารถใช้ได้บ่อยในการที่จะเคลียร์เส้นผม
เออ คือเราสามารถทำเองได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานของเขาเนี่ยก็คือหลังจากสระผมเสร็จแล้วเนี่ยใช้แทนครีมนวดเลยแล้วชโลมไปในส่วนที่มันมีความเสียหายคราวนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมคนที่เสียเนี่ยเมื่อโดนน้ำสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือพันกันถูกไหมครับ
อ๋อ อืม ใช่ผมพันกันค่ะ
อ่า กระเดียนเนี่ยจะทำหน้าที่ไปเติมหรือว่าทำให้ในส่วนของเส้นผมที่มันหลุดจากกันแล้วเนี่ยให้กลับมาเรียงเกล็ดสวย
ให้ลื่น หลายๆคนดูอาจจะงงซึ่งปุ้ยเนี่ยศึกษาเรื่องผมมาพอสมควรแหละเพราะปุ้ยเป็นคนที่ทำผมไม่ว่าจะยืดหรือทำสีเราจะบอกว่าผมที่มันพันกันเพราะว่าเส้นผมเส้นหนึ่งจะมีเกล็ดผมที่มันเรียงตัวกันอยู่สังเกตเห็นว่าใครที่ผมเงาผมลื่นผมสลวยนั่นแปลว่าเกล็ดผมของเขาอะเรียงเส้นเป็นระเบียบ
ๆอ่า ครับ ใช่ ครับ ถูกต้องมันถึงเกิดความเงางาม
ราบลื่นใช่มัน
สะท้อนได้ดี
ถึงได้เรียบแต่ทีนี้คนที่ทำผมหรือผมโดนสารเคมีเยอะๆเกล็ดผมมันจะเปิดแล้วมันก็จะแบบใช่มันก็จะหลุดไปมันทำให้
เกล็ดก็ เปิดแล้วก็หลุดไป แล้วก็ไม่เรียงเส้นไม่เรียงตัว
ใช่ เวลาที่เราลูบปุ๊บมันจะสะดุดเพราะว่าเกล็ดผมมันหลุดถูกไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
อันนี้คือมาเติมให้เกล็ดผมของเราเนี่ยมันเรียงตัว
ครับคราวนี้วิธีการนะคุณปุ้ยมันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วมันหายแต่มันจะพิสูจน์ได้ว่าเมื่อใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยสภาพเกล็ดผมเนี่ยมันจะกลับมาเรียงตัวกันใหม่ถ้าเราใส่เองแล้วมีเวลาอยู่ที่บ้านในขณะที่ตรงไหนติดปุ๊บเนี่ยใช้ลักษณะค่อยๆคลาย คลายไปจนสุดปลายแล้วทำอย่างนี้ทุกวันเกล็ดผมเรียงกลับมาเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนกับที่เราไปดูแลเป็นหมื่นเลยครับเพียงแค่มีเวลาทำเดี๋ยวเราจะไปทำกันด้วยครับ
อ๋อ ไปค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูแลกันครับ
วันนี้ปุ้ยสามารถทำสีผมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ก็จะเป็นสีแนวมนมน
น้ำตาลหมอกหม่นเอาสีม่วงนิดๆเทานิดๆอะค่ะคุณปุ้มปุ้ยมีโจทย์ว่าไม่ชอบเหลืองไม่ชอบส้มไม่ชอบอะไรเลย
อ่า ไม่ชอบหลุดบ่อย
ไม่ชอบแดงไม่ชอบ
แล้วก็ ใช่ใช่ไม่ชอบเลยทั้งสี
ไม่ชอบแดงไม่ชอบส้มไม่อยากให้ทองไม่อยากให้เหลืองอยากให้ไปทางทึบๆแต่ว่ายังมีประกายหม่นๆมีความแบบฟุ้งๆเบา
ได้ น้ำตาลหม่น น้ำหม่นได้ อยากได้แพงๆอย่างนี้
อันนี้ตอบโจทย์
ๆอยาก
เพราะว่าผมเสีย
แน่นอน
อ่ะตอบโจทย์หนึ่งอ่ะคุณเกม
ค่ะ ส่วนคุณเกมนะคะของคุณเกมอยากได้สีน้ำเงิน
ใช่ ค่ะ
เราจะทำสีน้ำเงินลงตรงปลายดิบปลายให้คุณเกมให้ดูดีแล้วก็แพงสีน้ำเงินของเราก็คือจะ
ให้ดูแพงด้วยเป็นน้ำเงินพาสเทลอะครับ
เทาเป็นพาสเทลซึ่งมันจะดูดี
คือไม่ต้องรอทำเข้มๆแล้วรอหลุดแล้วสวยๆอันนี้สวยเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
สวยวันนี้เลยสวยวันนี้เลย
อันนี้สวยเลยค่ะ
อันนี้คือทำแค่ปลาย
ทำค่ะ
ทำปลายแล้วก็ไฮ
ถ้าเป็นไฮไลท์ข้างบนเป็นแซมขึ้นมาก็จะเป็นเส้นๆเส้น
มีวิ่งเหลือบ
เขาเรียกว่าบาลาย
ๆ
ยาร์ด
าส
คือทำให้สีไม่สม่ำเสมอกันให้มันมี
อ่ะ
ค่ะ
มิติ
สไตล์ของเกมวันนี้จะเป็นบาลายาสแต่เป็นสีน้ำเงินพาสเทลไปเลย
ค่ะเป็นสีน้ำเงิน ใช่
ไปเลย
ค่ะเพราะ
แรงๆไปเลย
ผมข้างคุณเกมโจทย์ก็คือข้างหลังนี่ก็เสียพอสมควรมากๆเลยเหมือนกันไม่ใช่ดูแต่ข้างบนนะแข็งแรงแต่เราก็ไม่อยากไปทำร้ายทั้งหมดทั้งหนังศีรษะ
เนี่ยอาการเดียวกันนะสางแล้วติดเหมือนกันเนี่ย
เราจะบำรุงตรงนี้ด้วย ค่ะ
ส่วนคนนี้ไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยแต่เหมือนผมเสียมาตั้งแต่เกิด
หนัก
งง
อย่างน้องเอเชียเนี่ยเราจะทำเป็น
จะเป็น
B9 แล้วกดหม่นลงไปด้วยแล้วสีของน้องอาจจะออกมาสวยเพราะว่าคุณปุ้มปุ้ยเขาอยากได้ให้น้องนะคะเอเชียได้ผมที่ดูดีแล้ว
ดีค่ะ
ดูสุขภาพ
ก็แพงดูสุขภาพดีเวลาคุยงานแล้วจะดูดีนะคะคุณปุ้มปุ้ยก็เลยอยากให้เราทำออกมาให้มันสวยเราจะทำ B9 กับ PV01 ให้กับน้องเอเชียนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่ารับรองหนึ่งผมไม่เสีย
จากเดิมสีเดิม
แล้วผมจะสวยมีน้ำหนักขึ้นนะคะ
ที่ดูแห้งๆ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ปัญหาของเอเชียที่ทุกคนเห็นอะคือผมน้องอะจริงๆแล้วอะไม่ได้ทำอะไรมาเลยแต่คือผมดูเบาแล้วดูฟุ้งดูไม่มีน้ำหนักนะคะอยากส่งธรรมชาติ
ใช่ แม่
แรง
ได้
อ่ะ
โอเค
เริ่มค่ะทุกคน
เริ่มเลยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์คือปุ้ยอะเป็นคนที่บ้าเรื่องเส้นผมมากเพราะเราเป็นคนรักผมอยากไว้ผมยาวแต่ว่าในขณะเดียวกันคือผมหยิกก็ต้องยืด
ครับ อืม ใช่
แต่พอยืดไปนานๆไม่ทำสีก็เบื่อเชื่อไหมบ้าเรื่องผมอะถึงขั้นว่าเคยซื้อแชมพูขวดละหมื่น
ฮะขวดละหมื่นเลยครับ
ขวดละหมื่น
แล้วตอบโจทย์ไหมครับดีขึ้นไหมครับ
ไม่ รู้สึกว่าไม่ช่วยอะไรเลยเพราะว่าพอสระไปอะมันเหมือนเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นยูคาลิปตัสคือ
อ๋อ
มันให้ความรู้สึกเย็นแต่กลายเป็นว่าผมเราอ่ะมันแห้งแล้วมันยิ่งพันกันคือมันยิ่งมากองมาพันกันแบบ
เย็นเฉยๆอ่า อันนั้นอ่ะมันจะไปตอบโจทย์บริเวณส่วนบริเวณรากผมมิ้นท์เนี่ยน่าจะมีลักษณะของความเย็นที่ไปกระตุ้นต่อมให้มันมีลักษณะการแทงงอกตัว
อ๋อ
มากกว่าที่จะเป็น
คือคุณสมบัติเขาอาจจะช่วยในเรื่องของผมขึ้นใหม่ผมเกิดใหม่
ใช่มากกว่า ครับผมณตอนนี้ที่เราจะตอบโจทย์มันคือเรื่องของโปรตีนหรือของเคราตินที่จะ
ก็คือ
มาสมานมัน
ผมปุ้ยตอนนี้ที่มันแห้งเสียคือเราจะต้องแก้ตรงจุดที่เติมเคราตินเข้าไป
ถูกต้อง ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณผู้ช่วยผิวเราอ่ะมันคือส่วนที่ชั้นนอกอ่ะมันกำลังจะหลุดลอกสิ่งที่จะทำให้มันหลุดลอกช้าลงก็คือต้องมี
ความชุ่มชื้น
ถูกต้องมันก็คือครีมนั่นเองนั้นมันก็จะดูแลได้ชั่วคราวซึ่งพวกนี้ยังไงก็ไม่ถาวรเราจึงต้องดูแลพวกนี้ให้ต่อเนื่องมันจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วเห็นผลโอ้ตลอดชีพตลอดมันไม่มีอะไรนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่เข้าใจ มันต้องอาศัยการฟื้นฟูอันเนี้ยปุ้ยเข้าใจเพราะว่าปุ้ยแบบบ้าเรื่องแบบผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมมากอันนี้คือ
หลักการพื้น
ทำอะไรอยู่นะคะ
กำลังใส่เคราตินที่เส้นผมให้ครับก่อนที่เราจะทำตัวเคมีที่จะไปทำร้ายเขาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงสีกันสวยๆนะครับอย่างที่คุณปุ้มปุ้ยอยากได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ และอันนี้นะคะคือ2สีที่ปุ้ยจะได้ใช้ในวันนี้นะคะก็คือสี S1 เป็นสียังไงคะน้ำตาลหม่นหมอกเนาะ
ใช่ครับเป็นสีน้ำตาลหม่นหมอกแล้ว
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ค่ะ
เป็นพาสเทลครับเราจะเอาเม็ดสีตัวนี้มาผสมกันเพื่อเป็นการกดเม็ดสีให้ได้อย่างที่เราอยากได้ประกายใช่
อ๋อ ต้องการก็คือปุ้ยอยากได้ความเข้มแต่ยังมีความหม่น
ใช่
แล้วอันนี้คือผสมสีแล้ว
ผสมแล้วครับจะคุณปุ้ยลองดมครับกลิ่นเป็นไงครับเอาพูดตามความจริงเลยนะครับ
ทุกคนคือ ไม่มีกลิ่นเลย
อันนี้เป็นข้อดีของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ๋อก็คือไม่มีแอมโมเนีย
ไม่มี non
เลย 100% คือ no แอมโมเนีย
100% ครับ no ammonia เลยครับแล้วก็ตัวข้างๆที่
ของที่เกมใช้นะคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัว bleaching cream
Bleaching Cream
จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นกล่องสีขาว
อ๋อ Bleaching Cream คืออะไรทุกคนมันคือตัวที่ปรับเม็ดสีผมของเราให้มันสว่างขึ้นตัวนี้คือจะไม่เหมือนการฟอกเพราะมันจะเป็นครีมข้อดีของการเป็นครีมก็คือพอมันเป็นครีมปุ๊บอะมันจะมีความ
Max Light ใช่ครับ
smooth และความแบบไม่กระด่างกระดำออกไหมคะ
ถูกต้อง สามารถนวดได้ตลอดเวลามันจะไม่แห้งนะฮะถ้าเป็นผงบางทีทิ้งไว้เนี่ยบางทีแป๊บเดียวดูดเข้าไปปุ๊บแห้ง
นวดได้ คือหลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับการฟอกผมที่มันเป็นผงทีนี้มันเป็นอันตรายตรงที่ว่าพอมันเป็นผงมันฟุ้งเราสามารถสูดเข้าไปได้อันนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย
กระด่างได้ ใช่ ฟุ้งตั้งแต่ในขณะที่ขั้นตอนการผสมพอตัดซองหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยก็เริ่มฟุ้งเลยใช่ไหมพอเทตัวไฮโดรเจนลงไปคนปุ๊บก็เริ่มกระจายใช่ครับผม
ก็ฟุ้งอีก แล้วก็มีกลิ่นที่แบบ
ใช่
ฉุน
ซึ่งมันก็เป็นอันตรายทั้งตัวผู้ทำ
ทั้งตัวเราแล้วก็คนทำ
ใช่ทั้งคู่เลยตัวนี้อ่อนโยนกว่า
อันนี้ เป็นครีมคือ ดีกว่า
ดีกว่ามากครับดีงาม
ดีงามพระรามแปดไป
<laughs> ต้องใช้คำตาม
เออจริงจริง
แล้วเดี๋ยวผมเข้าเริ่มขั้นตอนการลงสีเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับดูซิว่าจะมีอาการแสบหรือว่ามีความฉุนหรืออะไรไหมนะครับ
นี่ยังไม่ได้กลิ่นอะไรเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
ดีอ่ะมันไม่แสบอ่ะพอมันไม่เกิดอาการแสบหรืออาการฉุนมันให้ความรู้สึกถึงความปลอดภัยนะทำร้ายผม
ร่างกายมันก็จะบอกเองนะว่าอันไหนที่มันอันตรายอะไรเงี้ยงั้นเราจะมานั่งทำให้มันเกิดความอันตรายในขณะที่เราอยากได้ความสวยพร้อมกันทำไมใช่ไหมครับแล้วก็เลือกได้ทั้งสองอย่างคือปลอดภัยด้วยสวยด้วยนะครับ
ใช่ใช่ จ้ะ
จ้ะ
จ้ะพ่อ
<laughs> จ้ะแม่อะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของการหมักผมรอให้สีมันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ 30 นาทีเราไปล้างผมออก ที่วันนี้ปุ้ยกล้าทำสีอ่ะเพราะว่าแบรนด์เขาอ่ะมันไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่นึกออกปะ Nigao เนี่ยก็คือช่างผมทั่วประเทศจะต้องรู้จัก เพราะว่าเขาอ่ะมียาวนานมากว่า 13 ปีแล้วทุกคน คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วอะนึกออกปะคือ เข้าใจว่าคือตัวจริงเรื่องทำสีเรื่องการดูแลเส้นผม ซึ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ปุ้ยกล้าทำวันนี้เพราะว่าหลังจากที่ทำสีเสร็จนะคะ เขาจะมีขั้นตอนการบำรุงผมแบบว่าทำให้ผมเราเนี่ยไม่เสียไปมากกว่านี้และยังคงความยาวสลวยได้อยู่ และเดี๋ยวมีตัดเล็มผมอะไรใดๆด้วยเนาะ
เป็นไงบ้างคะคุณเอเชีย
สบายมากค่ะ คือไม่แสบหนังศีรษะเลย แล้วก็ไม่ฉุนด้วยอย่าว่าไม่ฉุนดีกว่า ไม่มีกลิ่นเลยตอนเนี้ย อย่างนี้ได้เลย แล้วก็เมื่อกี้เอาข้าวมากิน ก็กลัวว่าจะไม่ได้กลิ่นผัดขี้เมาไง ก็เปิดมาปุ๊บ ผัดขี้เมาลืมเลยจ้ะแม่จ๋า คือเกรงใจร้านมากกว่าเลยแบบคือแบบดีมากสบาย
ค่ะสีผมของเราไม่มีแอมโมเนียค่ะทำให้ไม่มีกลิ่นไม่แสบจมูกไม่ฉุนแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อ่าสวยด้วยปลอดภัยด้วย
แล้วก็ใช่ค่ะสวยได้แล้วปลอดภัยได้ด้วยค่ะ
เห็นหน้าฉันแบบสงสารฉันไหมดูสภาพฉันตอนนี้เหมือนเป็นมัมมี่หรือเปล่า
สวยขนตายาว
อย่ากด เขาบอกว่าห้ามกดผมฉัน
อ้าว อ้าวเหรอ เอามันร่วงลงมาไง
ห้ามกดเดี๋ยวสีผมไม่ได้
ลงมาเลย
ห้ามกด
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เหรอรู้สึกพูดจริงๆนะ หนักหัวหนักหัวหนักหัว คอเริ่มเก่ง ขยับไม่ได้เพราะขยับปุ๊บ เดี๋ยวใบตก กลิ่นก็คือ ไม่ฉุน ไม่แรง
อันนี้คือความจริง
แต่ ขาวไวมาก เอ้ยไม่ฉุนจริงไม่ฉุนจริง
อันนี้คือความจริง
เอออะไม่เชื่อมานั่งดมอะ
เราก็ตามสคริปต์อยู่นะเราอะ
อะ นี่ไม่ได้สระผมมา3 วันแล้วนะ นี่ไม่ได้สระผมมา3 วันนะ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่กลิ่นแอมโมเนียนะ นี่แรงกลิ่นหัว
โอ้ไม่ใช่เจ๊ปุ้ย
เปิดเร่งถือแล้วก็เริ่ม
ลองขอลองหวีเบอร์หนึ่ง
ลองมีเบอร์หนึ่งเอาจริงหรือเปล่า
รอเลย
เฮ้ยผมมีเบอร์สี่ก็ได้นะเบอร์สี่
กรีดนะหนูกรีดเลยนะ
ได้ทำ
เตียงน่า
ให้
ทรงอะไร
จะโดนแกล้งเยอะ
ทำรองทรง เขาบอกว่าทำหน้าม้าอย่างเงี้ยเอาผมมาปกหน้าปกตามันจะดูไม่มีสง่าราศีถ้าอยากให้หน้าเด็กเราต้องแสกกลาง
จริงเหรอต้อง
อ่ะ <laughs>
เล่นเองด้วย
เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะกับภารกิจนะคะพาทีมงานมาเปลี่ยนแปลงผมทรงผมใดๆนะคะทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นไปเนี่ยก็มีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันก็คือสีผมของปุ้ยอะทำเองด้วยเลยอะเป็นสีผมแบบเฉดธรรมชาตินะคะส่วนของเอเชียเนี่ยจะเป็นเฉดแบบแฟชั่นและส่วนของเกมนะคะอันนี้เป็นสีพาสเทล แฟชั่นจัดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเพื่อนๆนะคะที่ดูอยู่อาจจะอยากแบบอยากทำสีโทนแบบพาสเทลเองที่บ้านซึ่งก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะแค่ใช้ตัวนี้อันนี้นะคะเป็น Nigao Bleaching Cream นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเขาเลยซึ่งอันเนี้ยเราชโลมลงไปก่อนเป็นการล้างเม็ดสีนะคะชโลมไปจนกว่าจะได้พื้นผมที่เราพอใจหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถลงสีพาสเทลตามไปได้เลยซึ่งสีพาสเทลของเขาไม่ต้องผสมแม่สีหรืออะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าสีของเขาเนี่ยตรงปก จ้ะ ใครที่อยากเข้าไปดูเฉดสีของเขาหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.nigao-brand.com หรือ IG กับ Facebook นะคะ Nigao Brand สองช่องทางนี้คือชื่อเดียวกันนะส่วนใครนะคะที่อยากหาซื้อนะคะก็สั่งซื้อได้ง่ายที่ Lazada Shopee นะคะหรือว่า JD Central นะคะหรือว่าจะเป็นร้านจัดจำหน่ายอุปกรณ์เสริมความงามเสริมสวยนะคะทั่วประเทศเลยที่สำคัญเนี่ยจัดส่งนะคะทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดแน่ใครที่อยากได้นะคะก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะแบรนด์สีผมที่มีมานานกว่า 13 ปี Nigao Hair Color สวยได้อย่างปลอดภัย
เธอคนนี้คนเดียวคือที่หนึ่ง ในใจฉันมีเธอเป็นที่หนึ่งแค่ได้หอมหอมเธอสักครั้งหนึ่ง อยากจะหอมอยากจะหอมอยากจะหอมอีกได้ไหมสวยขนาดนี้ได้